อย่าคิดว่าเวลาที่คุณมีอยู่มันเหลือเฟือ วันนี้เคยสังเกตไหมครับว่าเรามีผมหงอกขึ้นแล้ว เคยสังเกตไหมครับ หลายท่านอาจจะเริ่มมีแบบริ้วรอยขึ้นแล้ว มันกำลังบอกอะไรคุณครับ และวันเกิดของคุณในทุกๆปีกำลังบอกอะไรกับคุณครับ ว่าเวลาของคุณมันไม่ได้เหลือเฟือมากนัก มันกำลังหมดลงไปทุกทีครับ จงใช้เวลาที่คุณมีอย่างรู้คุณค่าที่สุด จงทำทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิต จงเต็มที่กับทุกงานที่คุณได้ทำ มีโอกาสได้ทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือเป็นลูกจ้างใดๆก็แล้วแต่ จงเต็มที่กับธุรกิจของคุณราวกับว่ามันจะไม่มีอีก จงเต็มที่กับคนรักของคุณราวกับว่าเราจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้ว จงเต็มที่กับพ่อแม่ครอบครัวและคนที่รักคุณ จงใช้เวลาทุกนาทีให้มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นทุกๆนาทีที่คุณใช้ไปจงใช้อย่างรู้คุณค่า คนที่ใช้เวลาอย่างไม่รู้คุณค่าครับ มักจะแบบยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าคุณอยากจะสร้างตัวเองให้เติบโตเป็นคนร่ำรวยครับโอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกันเหนื่อยแล้วนอนก่อน คุณต้องการเอาเวลาไปทิ้งกับความสบายหรือใน comfort zone คุณมากเกินไปนัก หรือไปนั่งดูละครยาวๆ แล้วพอถึงเวลาเอ้ยง่วงนอนเดี๋ยวค่อยเรียนทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวค่อยพัฒนาตัวเองพรุ่งนี้แล้วกัน เอาไว้ก่อนรอก่อนเดี๋ยวก่อนคำคำนี้คือคำที่คุณเนี่ยยินดีจ่ายเวลาให้กับความสูญเสียครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเอาไว้ก่อนรอก่อนเดี๋ยวก่อนผัดวันประกันพรุ่ง คุณยินดีจ่ายเวลาให้กับความสูญเสีย แต่แน่นอนถ้าตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่โฟกัสในการลงมือทำสมมติว่าวันนี้คุณทำงานประจำแล้วคุณให้เวลาตัวเองวันละ1ชั่วโมงในการอ่านหนังสือ หรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม และคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองชาญฉลาดขึ้นแน่นอนครับ คุณกำลังจ่ายเวลาให้กับการลงทุนกับตัวเอง และแน่นอนครับ เราคือทรัพย์สินที่แพงที่สุดเมื่อคุณเติมอาหารสมองให้กับตัวเอง ด้วยเวลาที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่คุณจะมีแบบโอ้โหแบบเหนื่อยจริงๆมันแบบให้เวลาตัวเองได้สูงสุดวันละ1ชั่วโมงก่อนนอนนะโอป้าอ่านหนังสือ หรือเติมความรู้ให้ตัวเอง และคุณจะค้นพบว่าเมื่อคุณจ่ายเวลาให้กับตัวเองอย่างถูกต้อง ใช้เวลาที่คุณมีอย่างมีคุณค่า คุณจะเริ่มเห็นตัวเองชัดมากขึ้นครับ ในเรื่องของการเคารพตัวเอง ในเรื่องของเป้าหมายมันใกล้มากขึ้นทำไมใครบางคนรู้สึกว่าเป้าหมายมันไกลตลอดเวลา เพราะว่าเขาไม่เคยโฟกัสในเรื่องของเวลายังไงล่ะครับ แต่ทำไมใครบางคนรู้สึกตื่นเต้นว่าเฮ้ยเราจะได้เป้าหมายนี้แน่นอนเราทำได้แน่นอน เป็นเพราะว่าเขาโฟกัสชั่วโมงต่อชั่วโมงนาทีต่อนาที วันต่อวันครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งหรือนาทีหนึ่งหรือแม้แต่ชั่วโมงหนึ่งก็เป็นเวลาอันมีค่า เพราะฉะนั้นจงรักษาเวลาคุณให้มากที่สุด เวลาเป็นสิ่งที่ไม่ได้เหลือเฟือครับ มันมีขีดจำกัดของมันอยู่ อย่าล้อเล่นกับชีวิต อย่าล้อเล่นกับเวลาของคุณ เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด กับทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณใครทำได้พิมพ์ทำได้ครับ และคุณจะค้นพบว่าคุณเคารพตัวเองมากขึ้น โอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ